หลากหลายเรื่องราว เจาะลึกทุกประเด็นที่น่าสนใจ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
กลับมาช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์เช้าวันนี้นะครับและเช่นเคยครับทุกวันพฤหัสบดีครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางกระทรวงการต่างประเทศมานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนะครับ วันนี้ครับทางรายการจะนำเสนอในเรื่องของ TICA JICA นะครับ
ค่ะ
กับการพัฒนาเพื่อความมั่นคงด้านสาธารณสุขในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านอรุณีไฮม์มนะครับผู้อำนวยการกองส่งเสริมและประสานความร่วมมือระหว่างประเทศกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับจะมาพูดคุยให้ความรู้กันจากการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ต้องเรียกว่าเมื่อสองปีก่อนก็มีความเปลี่ยนแปลงมากทีเดียวเมื่อเจอกับโรคดังกล่าวนี้นะครับแต่การปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญครับในส่วนของ
ค่ะ
TICA และ JICA กับการพัฒนาเพื่อความมั่นคงด้านสาธารณสุขในช่วงโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไรร่วมพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันทคมและคุณกนนัทค่ะ
ค่ะเรียนถามท่านผอเลยค่ะว่า
ครับ
เอ่อ กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ อ่า มีหน้าที่เนาะในการขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาของไทยกับต่างประเทศ อยากให้ท่านผออธิบายหน่อยค่ะ บทบาทของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือว่า TICA เนี่ยสนองตอบนโยบายด้านต่างประเทศยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ก็ก่อนอื่นขอขอบพระคุณนะคะ ของรายการบันทึกสถานการณ์นะคะ ที่
ค่ะ
ครับ
ให้โอกาสมามาพูดคุยกันในวันนี้ แล้วก็ขอสวัสดีผู้ผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับยินดีครับ
เอ่อขอเรียนดังนี้ค่ะกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้กระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ครับ
ที่ทำงานเกี่ยวกับการขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาของไทยกับต่างประเทศตามนโยบายรัฐบาลในด้านการต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ในลักษณะของซอฟต์พาวเวอร์ทีนี้ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินจากสื่อต่างๆเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์นะคะ หรือที่เราแปลเป็นภาษาไทยว่าอำนาจละมุนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ในรูปของศิลปะดนตรีวัฒนธรรม แต่การดำเนินงานซอฟต์พาวเวอร์ของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการนำความช่วยเหลือทางวิชาการของไทยไปให้แก่ประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆ ในสาขาที่ไทยมีความเชี่ยวชาญที่ประเทศต่างๆสามารถนำไปขยายผลแล้วก็ปฏิบัติได้จริง
ค่ะ
เพื่อเป็นการเผยแพร่ศักยภาพของไทยให้กับต่างประเทศรับทราบนะคะ แล้วก็ยอมรับในความเป็นมาตรฐานสากล โดยผลของการดำเนินงานนี้ค่ะ ก็จะสามารถสร้างชื่อเสียงแก่ประเทศไทย แล้วก็ส่งผลประโยชน์กลับมาสู่ไทย ในรูปแบบของการต่อยอดความร่วมมือกับประเทศอื่นๆในด้านต่างๆต่อไปอะค่ะ ทีนี้
อืมครับ
ขอเรียนต่อนิดนึงว่าในอีกบทบาทหนึ่งของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศก็คือการเจรจาหารือกับประเทศที่พัฒนาแล้วเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์การฝึกอบรมให้กับบุคลากรไทยนะคะในสาขาที่ไทยเองเนี่ยมีความต้องการเพื่อจะนำพาประเทศไทยไปสู่ประเทศไทย
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ ตามนโยบายรัฐบาลนะคะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะพูดให้ให้สั้นๆก็คือกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยมีมีบทบาทสำคัญสองด้านด้านแรกก็คือการเชื่อมไทยสู่โลกนะคะก็คือ
อืม
ครับ
การนำความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆจากต่างประเทศเนี่ย มาสู่บุคลากรไทยเพื่อการพัฒนากับประเทศไทยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำหน้าที่เป็นประตูเสมือนกับเชื่อมโลกสู่ไทยนะคะก็คือการนำความรู้ความเชี่ยวชาญของไทยเนี่ยไปให้กับประเทศต่างๆเพื่อสร้างชื่อเสียงแล้วก็
ครับผม
กับกับประเทศไทยนะคะในรูปแบบของการทำโครงการเพื่อการพัฒนาการให้ทุนศึกษาระยะยาวทุนฝึกอบรมระยะสั้นในประเทศไทย
อืม ครับ
รวมถึงการส่งอาสาสมัครแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญไทยเนี่ยไปปฏิบัติงานในต่างประเทศค่ะ
อืมครับ
คือซึ่งซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดนี้ค่ะมันก็คือการส่งเสริมสถานะภาพลักษณ์แล้วก็เกียรติภูมิของไทยในเวทีระหว่างประเทศนะคะในการที่
อืม
ครับ
เราเนี่ยมีส่วนร่วมในการผลักดันการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของไทยแล้วก็ของประเทศต่างๆภายในปีคศสองพันสามสิบนะคะหรือปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามตามที่องค์การสหประชาชาติกำหนดไว้นะคะซึ่งซึ่งอันนี้เองก็เป็นการตอบโจทย์
อืม ครับ
เรื่อง ห้า เอส ห้า มี ของแผนแม่บทด้านการต่างประเทศของไทยนะคะซึ่งได้แก่ในด้านของ security ก็คือการมีความมั่นคง แล้วก็ sustainability ก็คือความมั่นคงยั่งยืน แล้วก็การมี standard ก็คือการมีมาตรฐานสากล มี status ก็คือมีการ มีสถานะแล้วก็มีเกียรติภูมิแล้วก็รวมถึงการมี synergy ก็คือการมีการรวมพลังการทำงานอย่างบูรณาการค่ะค่ะคุณนันทคมแล้วก็คุณกนณัฐค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมและตามที่ ท่านคิชิดะฟูมิโอะนะฮะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะของแขกรัฐบาลในช่วงวันที่หนึ่งและสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศก็เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามหนังสือแลกเปลี่ยนที่ว่าด้วยความช่วยเหลือแบบให้เปล่าของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับภายใต้แผนงานสนับสนุนเร่งด่วนสำหรับการรับมือสถานการณ์
ค่ะ
Covid19 นั้นเนี่ยครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาใช่ไหมครับตรงนี้ขอให้ท่านผอช่วยขยายความถึงรายละเอียดความสำคัญของความร่วมมือในด้านนี้หน่อยครับ
ค่ะเออใช่ใช่เลยค่ะคุณนันทคมและคุณกนณัฐค่ะ
ค่ะ
ครับ
การการเสนอให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่าของญี่ปุ่นแก่ประเทศไทยภายใต้แผนงานสนับสนุนเร่งด่วนสำหรับการรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะคะนับว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งของการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่ส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกับประเทศต่างๆเพื่อความมั่นคงด้านสาธารณสุขของไทยนะคะแล้วก็ของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงด้วยนะคะ
ครับ อืมครับผม
ขออนุญาตเล่าที่มาสั้นๆว่ารัฐบาลญี่ปุ่นโดยองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นหรือที่เรารู้จักกันว่า
ค่ะ
JICA เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
สำนักงานประเทศไทยเนี่ยค่ะก็ได้มาหารือกับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศโดยแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะเสนอให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่าแก่ประเทศไทยในด้านสาธารณสุขนะคะภายใต้แผนงานสนับสนุนเร่งด่วนสำหรับการรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วก็เพื่อของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะมาเสริมสร้างสมรรถนะความพร้อมด้านสาธารณสุขของไทย ในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ โดยเสนอในวงเงินงบประมาณนะคะห้าร้อยล้านเยน หรือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านบาทนะคะโดยมุ่งเน้นการดำเนินงานในสามด้านก็คือการยกระดับมาตรการกักตัว และการตรวจโควิด สิบเก้า ที่ท่าอากาศยานแล้วก็ด่านชายแดนในสี่จังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดหนองคาย สระแก้วระนองแล้วก็สงขลานะคะแล้วก็
ครับ
อันที่สองก็คือการเก็บรักษาวัคซีนตั้งแต่ตั้งแต่การนำเข้าจนถึงการฉีดวัคซีนเลยก็คือการสนับสนุนเรื่องของ Cold Supply Chain นะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือการพัฒนาระบบการตรวจแล้วก็รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในสถานพยาบาลต่างๆโดยโดยทั้งหมดนี้ค่ะได้ได้มีการลงนามร่วมกันระหว่างนางอุรีรัตน์เจริญโตนะคะอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ และเอ่อ มิสเตอร์คาซุยะนาชิดะท่านเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเมื่อวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตามที่คุณนันทคมและคุณอานัสทราบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งต่อจากนั้นเองเนี่ยค่ะเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะท่านอธิบดีอุริรัตน์ก็ได้ลงนามในเอกสารอีกฉบับนะคะที่เรียกว่า Grant Agreement กับคุณมอริตะทากาฮิโร่นะคะ Chief Representative ของ JICA ประจำประเทศไทย เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการให้ความช่วยเหลือดังกล่าวนะคะโดยโครงการดังกล่าวเนี่ยค่ะมีระยะเวลาห้าปีคือระหว่าง
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะโดยจะเป็นการจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์จากประเทศญี่ปุ่นมาส่งให้กับพื้นที่เป้าหมายที่เรากำหนดร่วมกันไว้ที่แจ้งไว้ข้างต้นนะคะ
ครับ
ซึ่งก็คาดว่าน่า น่าจะสามารถทำการส่งมอบไปยัง สถานพยาบาลต่างๆได้ภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการติดตามประเมินผลการใช้งานให้แน่ใจว่า อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพต่อแล้วก็ตอบสนองความต้องการของพื้นที่ได้อย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งถึงตอนนั้นนี่เองอาจจะเชิญคุณนันทคมและคุณนานัทไปติดตามประเมินผลร่วมกันได้
โอ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ยินดีมากเลยค่ะอ่า
ครับ
ค่ะ
ค่ะอ่าทีนี้ก็ต้องก็ต้องถือว่ากระทรวงการต่างประเทศมีบทบาทสำคัญในการนำความช่วยเหลือและก็องค์ความรู้ด้านสาธารณสุขของญี่ปุ่นมาให้กับคนไทยในอ่าประเทศไทยเราจะได้รับประโยชน์อะไรที่เป็นรูปธรรมจากความตกลงนี้กันบ้างคะท่านผอ
อ๋อค่ะ ค่ะอืมจริงๆอ่ะรัฐบาลญี่ปุ่นได้เสนอการให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่าทางการแพทย์แก่รัฐบาลไทยเพื่อสนับสนุนการรับมือ
ค่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า แก่ไทยครั้งนี้เนี่ยนะคะมันก็คือเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงทางสาธารณสุข
ค่ะ
ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงที่ ที่พี่เห็นว่ามีนัยยะสำคัญนะคะก็คือมิติแรกก็คือว่าแน่นอนประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่คนไทยและการแพทย์ของไทยนะคะความช่วยเหลือครั้งนี้ของญี่ปุ่นเองเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพทางการแพทย์ของไทยให้สามารถรับมือกับโรคอุบัติใหม่เช่น
ค่ะ
Covid19 นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็ประชาชนก็จะสามารถได้รับการบริการที่ดีมีมาตรฐานแล้วก็รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
โดยเป็นการให้ความช่วยเหลือในการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือแก่ไทยที่อย่างที่แจ้งมานะคะก็
ค่ะ
ครับ
ทาง ทางการอากาศยานแล้วก็ทาง
อืม
แนวตามชายแดนพวกนี้ค่ะแล้วก็รวมถึงการไปสถานพยาบาลต่างๆนะคะแล้วก็ในส่วนมิติที่สองที่เห็นก็คือการที่เป็นการส่งเสริมบทบาทของไทย ในการเสริมสร้างความมั่นคงด้านสาธารณสุขในอนุภูมิภาคนะคะกล่าวคือการให้ความช่วยเหลือ ครั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าญี่ปุ่นมองเห็นไทยมีศักยภาพในการที่เมื่อเขาช่วยไทยแล้วเนี่ย ไทยเองจะสามารถถ่ายทอดความรู้ต่อให้แก่ประเทศต่างๆในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนี้ได้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งนับว่าเป็นการให้ความไว้วางใจและเชื่อมั่นในการทำงานด้านความร่วมมือเพื่อการพัฒนาในสาขาสาธารณสุขที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขของไทยนะคะ ดำเนินโครงการพัฒนาสาธารณสุขบริเวณชายแดนมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลพี่น้องนะคะแล้วก็การพัฒนาระบบการส่งต่อผู้ป่วยแล้วก็การรับมือกับ โรคอุบัติใหม่ได้ได้ได้อย่างเห็นชัดเจนนะคะว่าเขาก็เชื่อมั่นเราถึงถึงจะต้องการให้เรามาต่อยอดอันนี้นะคะ
ครับ
อันนี้ท้ายนี้เองก็ก็อยากจะนำเรียนย้ำถึงบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศในการที่จะแสวงหาคู่ร่วมมือที่มีศักยภาพนะคะมีความเชี่ยวชาญมาเติมเต็มความต้องการในการพัฒนาของไทย เพื่อให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยได้รับการบริการด้านสาธารณสุขที่ดีมีคุณภาพแล้วก็รวดเร็วนะคะแล้วก็ นอกจากนี้เองก็ยังร่วมมือกับคู่ร่วมมือต่างๆในการพัฒนาและสร้างความมั่นคงด้านสาธารณสุขให้แก่พี่น้องในประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยนะคะ เพราะจริงๆอย่างที่เราก็ได้ยินกันที่หลายๆท่านก็กล่าวไว้ว่า เอ่อไม่มีใครปลอดภัยจนกว่าทุกคนจะปลอดภัยนะ แล้วก็ no one is safe until everyone is safe นะคะ ก็โดยการดำเนินงานทั้งหมดนี้นะก็คือบทบาทในการดำเนินงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาของไทยกับต่างประเทศที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศได้รับมอบหมาย ให้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายที่จะสร้างความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนสู่ประเทศไทย แล้วก็ประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงของเราค่ะ คุณนันทพงศ์และคุณกันนานัทค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับทางรายการบันทึกสถานการณ์ก็จะพาท่านผู้ฟังนะฮะของทางสวทก็ติดตามภารกิจต่างๆจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับแล้วก็หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการต่างประเทศกันต่อๆไปในทุกมิติเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการมากเลยครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ